미안해 사랑해 용서해 I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해 I need you girl 왜 다칠 걸 알면서
안녕하세요, PS Pittawat 입니다 สวัสดีครับผมผม PS Pittawat กับเกม The Higher Lower Game นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็จะหมายถึงมากกว่าหรือน้อยกว่า เออสูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับผมก็เกมนี้ไปเห็นมานะ อยู่ๆก็เกิดความสงสัยอยากเล่นขึ้นมานะครับผมก็หน้าตาเกมยังไม่รู้เลยนะเป็นไง มีโหมดคลาสสิกนะฮะ แล้วก็มีโหมด famous อะไรแบบนี้ด้วยนะ ขอดูหน่อยดีว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ โอ้ต้องเสียตังค์นะฮะ แสดงว่าเราเล่นได้เฉพาะโหมดคลาสสิกนั่นเองนะครับผม โอเค เราไปเล่นกันเลย จึง โหจับเวลาด้วยไหมอ่ะ ไม่จับนะ แองเจลิน่าโจลี่มีตังค์ประมาณเท่านี้นะ คือค่าตัวใช่ไหมฮะสี่ล้านเก้าหมื่นสู้กับโคโลซัสออฟโรดนะฮะ น่าจะเป็นรูปภาพเนาะ เออ จะมากกว่าหรือน้อยกว่าดีครับผม อืม ผมว่ารูปภาพมันต้องมีราคามากกว่าอยู่แล้วครับผม โอ้โห ผิดอย่างรุนแรงเลยนะครับผมกามโอ้โห นี่ก็ต้อง start new game เลยเหรอพอผิด อ๋อ ต่อไปนะฮะ ดีจานโกอันเชนนะฮะ มี อ๋อ การมันคือการค้นหานั่นเองครับผม อ๋อ ขอไปด้วยนะฮะ ที่แปลผิดนึกว่าค่าตัว สี่แสนห้าหมื่น กับ Hover Dam นะฮะ จะน้อยกว่าหรือมากกว่า อืม ลุ้นกันไปอีกนะ เอาน้อยกว่าแล้วกัน อ่า ถูกต้องนะครับผม อ๋อ พอถูกต้องเราจะได้เล่นข้อต่อไปนั่นเองนะ แล้วก็ Hover Dam นะฮะ เขื่อน Hover จะมีสำหรับเทียบกับอะไรวะ Driving Lesson นะฮะ การเรียนขับรถผมว่าต้องมากกว่าอยู่แล้วนะ Higher เลย อ้าว พังซะงั้นนะ โอ้โห ได้แค่คะแนนเดียวเองอ่ะ โอ้โห Start New Game ไปเลยฮะ Scarface นะฮะ มีห้าแสนห้าหมื่นการค้นหา อืม ต่อไปกับ Reincarnation เนาะผมว่าต้องมากกว่าครับผม อ้าว โอ้โห ผิดอีกแล้วนะครับผม ไอ้บ้าเอ๋ยจะได้ไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห เอเลี่ยนฮะ มีการค้นหาถึงหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นนะครับ สู้กับโคชิล ผมว่าต้องน้อยกว่าอยู่แล้วฮะ อ่าถูกต้องด้วยนะครับผมต่อไปนะเคอร์ชิลกับเลดี้กาก้าเลดี้กาก้าต้องมากกว่าอยู่แล้วครับผมไป โอ้โหสามล้านเลยเหรอ มากไปนะบางทีต่อไปนะ Inglourious Bastard นะฮะ น่าจะเป็นชื่อหนังเนาะผมว่าน่าจะต่ำกว่านะครับผมอ่าทายถูกด้วยนะครับผมมีความมาโอ้ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ทุกคนคิดว่ามากกว่าไหมครับผมว่ามากกว่าอยู่แล้วโอ้โห มากกว่า Lady Gaga อีกนะสี่ล้านเก้าหมื่นนะครับผมต่อไปเป็นเวียนนา เวียนนาผมว่าต่ำกว่านะเออเพราะว่า เค เอฟ ซี แบบคนหิว <laughs> กันบ่อยนะต่อไปเป็น Super Bowl จากรูปแล้วนะฮะน่าจะเป็นแบบการแข่งกีฬาอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะผมว่ามากกว่าแล้วกันโอ้โหสองล้านเลยโหถูกกันไปนะต่อไปจะเป็น Gillette Gillette มันคือรู้สึกว่าน่าจะเป็นยี่ห้อที่โกนหนวดหรือไม่ก็มีดอะไรแบบนี้นะ ผมว่าให้ต่ำกว่าแล้วกันนะฮะโอ้โหถูกด้วยนะครับเพียงแค่สองแสนเองต่อไปนะครับเป็นคาพิลัซึมคาพิตาซึม คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่มั่นใจนะอืมทุกคนคิดว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าคอมเมนต์กันใต้คลิปเลยครับผมผมว่าผิดแน่ข้อนี้นะ เราให้น้อยกว่า โอ้โหผิดนะโอ้ ซานต้ามีการเต้นข้างหลังด้วยโอ้โห มันไม่ละตัวเธอโอเค เราสามารถใช้ keep going นะฮะก็คือการเล่นต่อไปแต่ว่าต้องแลกกับการดูโฆษณานะผมไม่ดูแล้วกันนะเล่น new game ไปเลยโอ้โห ยังจะขึ้นโฆษณาอีกนะโรเบิร์ตนีนินโดนะฮะเป็นชื่อคนนะฮะหนึ่งล้านนิดๆกับ The The Clock Clockwork Orange นะฮะน่าจะเป็นชื่อหนังเนาะ เราให้ต่ำกว่าแล้วกันนะครับผม น่าถูกต้องด้วยนะครับต่อไปเป็น Currency Converter นะฮะคำนี้จะเป็นแปลว่าการแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองนะครับผมผมว่าต้องมากกว่าอยู่แล้วฮะโอ้โห กินไปหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นโอ้มีวินดีเซลด้วยครับผมอือหือ มีความ คิดหนักนะฮะว่าจะน้อยหรือมากดีผมว่าน้อยกว่าแล้วกันโอ้โหเพียงแค่ล้านนิดๆเองนะครับผมเกือบสองล้าน ก็ไม่นิดหรอกเนาะต่อไปนะครับเป็น บี เอ็น พี Paribas นะฮะดูจากตรงนี้แล้วน่าจะเป็น ธนาคารนะครับผมผมว่าให้ต่ำกว่าแล้วกัน อ่าเฉียดฉิวนะถูกต้องนะครับผมต่อไปนะเป็นคำว่าฮานุค่านะเป็นเทียนแล้วก็มีไฟจุดอืมผมว่าน้อยกว่าแล้วกันอ่าถูกต้องด้วยนะครับผม โอเคต่อไปเป็นคำว่า MySpace ผมให้สูงกว่าอยู่เลยนะครับผมอ่าถูกต้องด้วยมีการคำนวณอย่างถูกต้อง ต่อไปนะครับเป็นคำว่า The Dark Knight Rise Rises นะฮะ เป็นชื่อหนังแหละผมว่าผมว่าน่าจะให้ต่ำกว่าแล้วกันอ่าถูกต้องด้วยครับผม ต่อไปนะครับเป็นคำว่า George Bre Best ไม่ใช่ Brace สิ Best นะฮะ น่าจะเป็นชื่อคนคนนี้เนาะอืม ให้ต่ำกว่าแล้วกันครับผมอ่าถูกต้องถูกต้องใจมาใจมานะ ต่อไปนะฮะคือเนลลี่นะฮะ ดูจากรูปแล้วเขาน่าจะเป็นแบบ นายแบบหรือไม่ก็แบบนักร้องนะ ผมให้มากกว่าแล้วกันครับผม อู้หูถูกต้องนะรัวๆนี่สวยใส สวยใสสกูดโอ้โห รักเลยนะ หนังนี้เพิ่งโจ๊กเกอร์กัน part ที่แล้วเองนะครับผม อือหือ เอาอะไรดีนะอืม ผมกลัวไม่ถึงล้านสิ แต่ผมให้ higher แล้วกันนะโอ้โห กินไปถึงสามล้านสามแสนห้าหมื่นเลยนะฮะ โอ้โห ต่อไปนะฮะเป็น Virgin Atlantic นะฮะ เป็นสายการบินหนึ่งเนาะ ทุกคนคิดว่ามันจะเท่าหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าฮะ อืม คิดยากนะ Suicide Squad เลยนะครับผม อืผมให้น้อยกว่าแล้วกันอ่าถูกต้องครับ ถูกต้อง ว้าวว้าวว้าว โอเคนะ เป็นแปดแสนสองหมื่นสามพันนะฮะ ต่อไปเป็น The Supreme นะฮะ น่าจะเป็นวงนักร้องเนาะ ผมให้ต่ำกว่าแล้วกันนะครับผม น่าจะมีคนสนใจน้อยกว่า โอ้โห กินไปแค่สี่หมื่นนิดๆนะฮะ ต่อไปเป็นเจนนิเฟอร์โลเปสครับผม น่าจะเป็นนักร้องนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด ใช่แหละ เออ เราให้มากกว่าไปเลยครับผม โอ้โห ถึงสามล้านสามแสนห้าหมื่น ต่อไปนะครับเป็นยูนิเซฟ อือหือ เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่า เออ ยูนิเซฟนะครับ จะเป็น เออ คล้ายๆองค์กรที่ ห่วงใยเกี่ยวกับเด็กนะครับผม นี่เป็นความรู้เลยนะ ก็จะ คอยช่วยเหลือต่างๆอะไรที่สงเคราะห์อะไรเกี่ยวกับเด็กที่ยากไร้นะ รู้สึกเนาะ อืม ผมให้ มากกว่าแล้วกัน ฮะ โอ้โห คนในโลกนี้ คนหาน้อย กว่าเจนนิเฟอร์โลเปสจริงเหรอ โอ้โห รู้สึกพลาดนะฮะ โอ้โห ได้ไปตั้งสิบสามคะแนน โอเค เรามาเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน มา Start New Game อีกรอบหนึ่งนะ โอเค วิมเบิลดันนะฮะ เป็นสนามเหรอ น่าจะใช่นะฮะ หกแสนกับ Uber Uber นะฮะ เป็นบริการแท็กซี่นะครับผม ผมว่าให้ Higher แล้วกัน โอ้โห ถึงเก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นกันเลยทีเดียวนะฮะยูเบอร์ผมว่าไม่มีใครน่าจะมากกว่ายูเบอร์แล้วนะฮะตอนนี้กับบองค่าจูเนียร์นะฮะผมให้ lower แล้วกัน โอ้โห แค่หกแสนนิดๆเองนะครับผม ต่อไปเป็นคำว่าโลก ผมให้ higher เลยครับผม น่าจะค้นหากันเยอะนะ <laughs> ต่อไปนะครับเป็น Prison Break นะฮะ เป็นหนังรู้สึกนะฮะ อืม กับหนึ่งล้านแล้วผมขอให้ต่ำกว่าแล้วกัน โอ้โห ผิดครับผม คาดการผิดเลยนะ โอ้โห เราเล่นอีกสักเกมแล้วกันนะ ต่อไปเป็น Stopwatch โอ Virgin Atlantic นะฮะ เมื่อกี้ค้นหาแค่แปดแสนนิดๆใช่ปะ โอเค lower ไปเลยฮะ <laughs> มีความจำได้นะ ต่อไปเป็น Terror Terrorism คืออะไรอ่ะ เป็นตำนานเหรอ ผมให้ lower แล้วกัน โอเค ถูกต้องด้วยนะครับผม โอ้โห ต่อไปเป็น Hillary Clinton นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าเป็นคนแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ ตอนเลือกประธานาธิบดีผมให้ higher ไปเลยฮะ โอ้โหห้าล้านเป๊ะๆนะฮะ ต่อไปนะเป็นชอน ไมเคิลคือใครอะจอห์นซีน่าปะ <laughs> รู้สึกว่าใช่นะ โอ้โห เพลงมาเลย ตื้อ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 ถ้าผิดนี่คือ <laughs> ไม่ใช่เลยนะ เออ ผมให้ต่ำกว่าแล้วกันครับผมจอห์นซีน่านิดเดียวเองนะครับผม กีตาร์โอ้โห ผมให้ higher เลยครับถึงหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นต่อไปนะเป็นสตัมบูเบอูพอน <laughs> อูพอนนะฮะ มันคืออะไรอ่ะ อืม ผมให้น้อยกว่าแล้วกันเนาะ จึ๊บ อ่า ถูกต้องนะฮะ ต่อไปนะเป็นนักบอลนะครับ ชื่อซาตาน อิบราลิโมวิก ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ผมให้สูงกว่าแล้วกัน อ่า ถึงหนึ่งล้านเลยเหรอ โอ้โห น่าจะดังนะ ต่อไปนะครับเป็น Paramount Picture ผมให้มากกว่า ไหม อ่ะ โอ้โห แค่ล้านกว่าๆเองดิ โอ้โห พลาดนะฮะ ไม่เอาเราอยากเล่นอีก เพราะว่าคลิปยังน้อยอยู่เลย เราเอาอีกสักครั้งสุดท้ายแล้วนะ เออ ต่อไปนะ เป็น Neil Diamond เป็นนักร้องนะฮะ เริ่มที่ เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ทำไมต้องแบบ <laughs> มีความงงกับตัวเลขนะ อืม ผมว่าให้ต่ำกว่าแล้วกัน โอ้โห แค่นี้ก็ผิดแล้ว รู้สึกว่าเออโชคชะตาจะไม่เข้าข้างผมนะ สำหรับ part นี้นะน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะเพราะว่าโชคชะตามันไม่เข้าข้างผมแล้วนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้นะฮะก็ไปพิมพ์ใน Google Play Store เลยฮะหรือไม่ก็พิมพ์ในเออ มันเรียกว่าอะไรวะในของ Apple อะ App Store รู้สึกนะฮะพิมพ์ว่า The High Higher แล้วก็ Lower Game นะฮะก็มาเล่นกันได้นะทายสนุกสนุกนะครับผมผมตอนนี้ผมได้มากสุดก็คือสิบสามนั่นเอง ก็มาแข่งกับผมได้นะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะมาโพสนะเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้นะฮะที่เพจของผมนะแล้วก็ไป แปะคะแนนได้เลยนะถ้าได้มากกว่าโอ้โหไปแข่งกันได้นะครับผมโอเคสำหรับ part นี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายวู้ฮู้ ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะ